เราเรามาเติมน้ำมันนะคะพักจุดเบรกเติมน้ำมัน จุดนี้นะคะ ก็มาพักนะคะมาพักถึงจุด
พี่เจ เอาไปเนี่ยเราก็ยัง
ชมวิวอ้าว
เรียก
ยนโชว์ไหมไปชมไหม บรรยากาศนะคะหมอกหมอกเลยนะคะเนี่ยหมอกหมอกเลยหมอกหมอกเทือกๆเลย หมอกหมอกเลยนะคะเนี่ยหมอกหมอกนะคะหมอกหมอก โดยสองสหายเราเป็นโชเฟอร์นะคะก็ขับพาแบบว่า ชายลุงนะคะและคุณป้ามาเที่ยว ถ่ายรูปใหญ่เลยนะคุณป้าอันนี้คุณป้าแม่ละออนะ มาเที่ยวนะคะเราขี่รถกอล์ฟกันนะคะเดี๋ยวขอสตาร์ทก่อน สตาร์ทก่อน
คุณอะไรจุเนี่ยหาวแล้ว
เดินสายเลยนะคะบื้อบื้อนะคะ
เปลี่ยนที่ไหนก็บอกก็ได้เลย
บื้อ วัดป่าอัมพวันนะคะ
แล้วบ้านเขาอยู่ตรงไหนอ๋อ
ฮะ
บ้านเขาอยู่ไหน
วัดเขาอยู่ฝั่งนู่น
อืม
อืมนี่ตาแพงนะคะ สมุนสองตัวไม่ต้องลงนะอยู่บนนั้นนะ นั่งลงนั่งลงนั่งลงไม่ต้องไม่ต้องลงนะจีนั่งลงนะ คุณหนิงก็ไม่ต้องลงนะคะ สองตัวนะ ถ้ารูปบอสถ่ายให้นะไปยืนเท่านั้นเราถ่ายให้ปะ เนี่ยคือไปเท่านั้น น้องหมาก็นอนสองกระแสงเลยนะ ปลาลายนะเนี่ยเอา ตัวเหนียมันคงไม่กระโดดลงหรอกนะ ไปถ่ายรูปให้ เหยียบไปน่ะเอาแต่ก็ก็ปุ๊บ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 ขึ้นน่ะ
ผู้นั้นยังว่าน้ำท่วมไปไม่ได้
แต่ต้องลองเข็นและล่ะ
ผู้นั้นยังบอกว่าน้ำท่วมไปไม่ได้ยังบอกอยู่เด้
เอาละโอ้ย กำน้ำท่วม เฮ้ยขึ้นละอ่ะตุ๊กแพงตุ๊กแพงมาละ มันมีแฮะ
ไปอย่าไปว่าน้ำ
เหยียบเอ้ยเหยียบอยู่
แล้วยังว่าน้ำท่วมไปไม่ได้เราก็ยังว่าอยู่
เหยียบอยู่ เอาดินบดินมานอนถ่วมนี่หรอ
โอ้ยแม่ก็ยังมาแล้วมาน้ำท่วมแม่ยังว่าอยู่
เอาเหรอ ผ่านมาแบบ
โอ้เป็นแล้วของเรื่องเที่ยวเขา
ผ่านมาแบบน้ำท่วมอย่างนี้ครับน้ำท่วม น้ำท่วมสองข้างทาง ข้างหลังบัดเสียวกันหนักมากเลย ตอนนี้เรา ไม่มีน้ำขังแล้วครับเราเดินทางต่อครับตอนนี้เราก็มาตามน้ำไหลนะครับ
อ่า ขวางน้ำท่วมเลย ว่า
เขาหาปลาครับ
มา น้ำลด
ไปขี่รถตอนนี้วันนี้เข้าป่านะครับกลับอีกเส้นหนึ่งครับเข้าป่า
โอ้ ที่เรามาเดินหน้ามันลดมาจากเขามาได้จ้ะ
เออ อันนี้ข้าวแบบ
เออมันนั้นลงมา
ข้าวงามมากเลยอะค่ะ แล้วก็ชมวิวธรรมชาติไปนะคะชมวิวธรรมชาติชมภูเขาไปนะคะ ข้างหลังก็ยังนี่อยู่นะ สองข้างทางผ่านกันแล้วนะคะอย่างปลอดภัยจีเจนี่รีบลงเลย <laughs> ฝากกดติดตามช่องติชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ